น้องนะคะด้วยความที่มาหาทำบุญนะ อัน พ่อพ่อของลูกข้อยผัวข้อยก็เลย ได้เข้ามาวัดนี้ชื่อว่าวัดเขียนพี่น้อง ข้อยก็เลยสิพาพวกเจ้า เนาะยกมือไหว้ขอพรปู่ท้าวเวสสุวรรณไปนำกันเลยเนาะอืมนะคะ นะโมตัสสะบ่มีหยังมาไหว้มาหยังหรอกมีแต่บุญมาถวายเนาะพี่น้องก็อยากมาเที่ยวมาผ่อนคลายนี่ล่ะพี่น้อง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอะระหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายักขะพันตาภัคภูริโตเวสสะภูทะ พุทธังอะระหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะอิติปิโสภะคะวายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอะระหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกา ยักขะพันตาภัคภูริโตเวสสะภูสาพุทธังอะระหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะอิติปิโสภะคะวายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอะระหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายักขะพันตาภัคภูริโตเวสสะภูสาพุทธังอะระหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ เดี๋ยวค่อยอธิษฐานเนาะพี่น้องเดี๋ยวมา ขอพรหลวงพ่อพระศรีวลีด้วยปกติครูนิดก็ขอพรหลวงพ่อตลอดอยู่แล้วศรีวลีจะมหาเทโรเทวตานะปูชิโตโสระโหปัตยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาศรีวลีจะมหาเทโรยักขาเทวาปูชิโตโสระโหปัตยาทิมหิอหังวันทามิตังสทา เดี๋ยว นะคะ สิ่งอ่าสิ่งที่ทุกคนต้องการอธิษฐานนะคะให้อธิษฐานนะคะได้เลยนะคะเพื่อนๆถ้าใครเห็นคลิปนี้ครูก็จะอธิษฐานค่ะนะคะของครูนะคะ อธิษฐานประมาณนี้หลวงพ่อห้าม และพระพุทธเจ้าท่านห้ามให้เราบนบานศาลกล่าวใดทั้งสิ้นนะคะก็อาจจะพูดตามความจริงว่า อ่าสมมติว่าเราไม่มีเงินใช่ไหมลูกไม่มีตังค์ไม่มีงานทำนะคะลูกอยากได้มีงานทำมีเงินเดือน หมื่นกว่าบาทเป็นของตัวเองงานที่สัมภาษณ์ไว้ก็ขอให้เจ้านายรับเราทำงานด้วยเธอ ลูกอยากทำงานที่ไม่ต้องล้างถ้วยล้างชามแล้วอย่างเงี้ยค่ะสมมติว่าคุณไม่อยากทำงานแบบนั้นครูอธิษฐานนะเออครูไม่อยากทำงานที่ต้องมาล้างถ้วยล้างชามนะ อาจจะเป็นงานที่เป็นงานค้าขายเป็นลูกน้องเขาแล้วทำให้ครูได้เงินหมื่นกว่าบาทแค่นี้ครูลูกก็พอใจแล้วขอให้ลูกได้นะได้เงินแล้วกันทุกคนขอให้ได้เงินไหลมาเทมาทุกที่ทุกทาง ขอให้มีความสุขความเจริญพ้นทุกข์มีปัจจัยเลี้ยงตัวเองไปยังพระนิพพานด้วยเธอขอให้ลูกโชคดี ค้าขายดีร่ำรวย ตอนนี้ลูกขายเหรียญปู่ท้าวเวสสุวรรณปางปลดหนี้อยู่ ก็ขอให้ลูกขายดีขายปัง มีลูกค้ารักเมตตาคอยอุดหนุนเหรียญปู่ท้าวเวสสุวรรณปางปลดหนี้ทั้งหมด สองพันห้าร้อย เหรียญง่ายๆสบายๆด้วยเธอ สาธุสาธุ หรือเพื่อนๆต้องการอะไรก็สั่งจิตด้านดีนะคะ ขอให้โชคดี ขอให้เงินไหลมาเทมาลูกค้าไหลมาเทมาเข้าร้านเยอะๆ กับ ครูนิดด้วยเธอ กับข้าพเจ้าด้วยเธอนะคะ ขอให้ สั่งจิตให้แบบว่าด้านบวกอะเพื่อนๆ เราเลือกเอาเองว่าเราจะเลือกจนหรือรวย โชคดีหรือโชคร้าย เราเลือกที่จะโชคดีค่ะ สั่งจิตว่าเราขอโชคดีมีแต่โชคดีเป็นวันนี้เป็นวัน ที่ดีวันพิเศษ ของลูกและครอบครัวได้เธอแบบ ที่วัดหลวงพ่อเป็นวัดไม่ใหญ่หรอกรู้ไม่เคยมาเห็นเหมือนกันค่ะ มีแต่ไปวัดวัดตรงนี้อยู่ตรงข้ามของวัดสังฆทานไม่เคยมา แล้วทีนี้ เป็นวัดเล็กๆนะทุกคน แล้วเราดูสินะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ว่า นี่แหละ วัด วัดบ่วัดไม่ดังอ่ะ แต่ว่าขลังนะ <laughs> ทุกคน สาธุเด้อพี่น้อง โอ้คุณนะ สาธุมันนี่บุญบุญวาสนาดีนะ <laughs> คิดบวกนะเพราะฉะนั้นบุญวาสนาดีจ้ะพี่น้อง เฮาได้ มาทำบุญ แต่ว่าในกระเป๋าข่อยมีเงินจักบาทวะ อืม ข่อยก็สิทำตามศรัทธา บอกเลยพี่น้องในกระเป๋าน่ะบ่มี บ่ต้องไปเว้าให้ผู้ใดฟัง แต่ข่อยสิเว้าให้เจ้าฟังบ่มีเงินจักบาทดอกพี่น้อง มีเท่าใดวะ เนี่ย บางอย่างบ่ต้องบอกให้ผู้ใดฟัง แต่ข่อยเว้าให้ฟังหมายถึงข่อยจริงใจ อ่า คัน คันเราไปเล่าให้คนที่เขาจริงใจกับเราอ่ะ เพิ่นก็สิรับฟังเรา อันนี้พระแม่กวนอิมเนี่ยเลย อ่ะ สาธุเลยทำตามศรัทธานี่แหละจ้ะพี่น้อง เออนะ เงินไหลมาเทมาเด้อนะคะ ถือซะว่าเนาะวันนี้นะ เป็นวันที่โชคดีที่เราได้มา ทำบุญกับที่วัดนะคะ แล้วก็ เขาก็บ่ค่อยเห็น วัดแปลกๆที่แบบเงียบสงบนะคะพี่น้อง แบตก็สิเบิด ค่อยสิพาไปถ่ายตรงพญานาคหม้องนี้นะคะพี่น้อง มันติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาเด้อนะคะ เพิ่นอ่านว่าศาลหลวงพ่ออะไรอะ หลวงพ่อดำ เพิ่นชื่อว่าหลวงพ่อดำ อย่าเพิ่งแบตเบิดเด้อนะ บ่ฮู้ว่าหลวงพ่อสร้างอิหยังเด้ออยู่หม้องนี้ทันได้แล้ว น้ำมะพร้าวแท้ต้องโพแม็ก <laughs> นะ เออพี่น้อง โคตรสวยเด้อพี่น้องพี่น้อง อันนี้แม่น้ำเจ้าพระยาเด้อ เนี่ย สาธุสาธุนะคะโอ้ย นะคะ จังแม่นบุญวาสนานี่หลวงพ่อโตอีกแล้วนะคะนี่ของยังเนี่ย คำบูบูชาพระพุทธชัย ยันตีเมตตาทันใจ โลกนาถ ชื่อเพิ่นน่ะนะคะสาธุเด้อหลวงพ่อ ลงเข้ามาลงไปมาเบิ่งนี่นะคะ นะคะ นี่เขามักบารมีหลวงพ่อคืองามแท้นะคะสีจางแล้วนะ นี่ บารมี ของปู่ศรีสุโธข่อยกับย่าปทุมมา <laughs> นะคะ งามบ่จ้า สีมันจางแล้วตอนเนี้ยมันก็สิเฮ็ดมาโดนแล้วแหละเนาะเบิ่งทรง ต้นไม้ เออ ครูบาอาจารย์ของครูอ่ะครูลุงอ่ะสอนในเรื่องนี้นะข่อยมากับผัวแต่ข่อยบ่ได้มานำกันจักเที่ยดอกนะ เป็นคู่กันนะเรื่องชีวิตคู่นะมันข่อยเข้าใจแล้วอย่างหนึ่งว่า มันก็ มีปากมีเสียงกันธรรมดาห่าลางเที่ยแบบ ผัวเออเขาก็ออกความคิดเห็นอยากให้เราเฮ็ดแบบหม้องนี้หม้องนี้แต่เราก็แบบ เชื่อว่าคู่อื่นน่ะก็อาจจะเป็นเหมือนกันแต่เราก็อยากไปตามรูเราจั่งซี้นะเออ มันก็เลยกลายเป็น เฮ็ดให้เราเถียงกันว่ากันบัดนี้เราก็ค่อยก็ปล่อยวางแล้วค่ะนะเรื่องนี้นะคะ อืม ใช้เดินแบบปลอดภัยค่ะ <laughs> ต้นไม้เด้อพี่น้อง รังแตน <laughs> เออ มาผ่อนคลายสมองค่ะจิตเราคือสมองเราเนี่ย ให้เราไปมองธรรมชาติ เออ มันค่อยสำบายใจพี่น้อง ธรรมชาตินี่แหละบำบัดจิตจิตจิตใจ จิตใต้สำนึก สมองเรานี่ เบิ่งต้นโพธิ์เด้อบ่เคยเห็นต้นโพธิ์ใหญ่นอกจากบ้านข้อยเด้อพี่น้องพู้นน่ะ นี่เทวดาเดะนี่ บ่รู้เพิ่นชื่อว่าอิหยังน้อโอ้นะสาธุสาธุเด้อ ไม่ว่าจะทิศไหนทิศไหนก็ขอให้มีแต่คนรักเมตตาลูกหลานเด้อเฮงๆปังๆรวยๆเด้อบุญวาสนาในองค์พ่อข้อยนะองค์พ่อพิฆเนศนะ สาธุสาธุนะ แสง ข่อยอัดได้แปดวินาทีแล้วนะคะ ให้มีเงินเลี้ยงครอบครัวหลายๆแน่ให้เรารู้ว่าสิ่งหนึ่งอ่ะที่ครูรุ้งอ่ะแบ่งปันแล้วครูไปเรียนรู้แล้วครูจะเอามาส่งพลังงานเนี้ยให้กับเพื่อนๆอ่ะสาธุแม่ตะเคียนเนี่ยเนี่ยขอให้ถูกหวยถูกลอตเตอรี่เด้อนะ <laughs> ทุกคนนะคะ เออนะคะ คุณน่ะเรือเห็นบ่พี่น้อง อันนี้แม่นางธรณีลูกอามาเที่ยวมาหยังกะ มาทำบุญตามศรัทธาแล้วเอาบุญมาให้คือบุญเก่า <laughs> มีแต่บุญเก่าเอาบุญมาให้ขอให้วัดนี้นะคะ เจริญรุ่งเรืองมีผู้ศรัทธาชอบทำดีทำบุญมาทำบุญหลายๆเด้อนะคะ เออวัดหลวงพ่อบ่ค่อย บางทีมันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเด้ เพื่อนๆบางอย่างที่เรามาเจอวัดนั้นวัดนี้อ่ะเพิ่นอยากให้เรามาบูรณะวัดหรือเปล่าวะ <laughs> เออ อืม วัดเพิ่นบ่ได้ใหญ่หยังหนักหนาเด้เพิ่น แบบนี้ล่ะ ว่ามันสบายใจว่ะ บ่ต้อง อยู่แบบสบายอกสบายใจบ่ต้องเด่นบ่ต้องดังนะเออ แบบนี้แหละดี ข้อยก็สินั่งตรงนี้ เห็นตรงนี้ไหมเพื่อนๆเห็นหม้องนี้แล้วข้อยคิดฮอดบ้านบ้านข้อยก็สร้างแบบนี้ล่ะ แต่ก่อนสมัยก่อนเนาะเดี๋ยวมันบ่มีแล้วมั้ง บ้านวัดเกิดบ้านบ้าน วัดบ้านเราก็เล็กๆแบบนี้แหละเนี่ยเนี่ย อันนี้ตำบลบางไผ่ วัดเขียน ชื่อวัดเพิ่นน่ะ เขาเรียกวัดใหญ่ วัดน้อยๆนั่นอิหยังนั่น พอฤาษีบ่ เนี่ยประมาณเนี้ย อ่ะสรุปให้ค่ะนะคะ ถ้าวันนี้ เราอยากขายของได้ขายของดีขายของปังนะคะอันดับแรกคุณต้องเชียร์เลยว่าขอพรปู่ท้าวเวสสุวรรณหรือหลวงพ่อพระศรีวลีค่ะ บารมีของท่านไม่รู้ว่า ยังไงแต่รู้ว่าท่านเป็นผู้ที่มี ลาภผล โชคลาภลาภมากเป็น ท่านสร้างบารมีของท่านไว้แล้วจนมีคาถาให้ลูกให้หลานได้ขอพรคือจะมีเมตตามหานิยมมีแต่คนรักใคร่ทั้งเทวดาและมนุษย์หรือโลกวิญญาณต่างๆก็ให้ความเคารพนับถือ หลวงพ่อพระศรีวลีค่ะเพื่อนๆตัวครูก็ขอพรท่านนะคะก็เกิดผลลัพธ์นะคะให้ฟ้ารับรู้ดินรับทราบในสิ่งที่ครูแบ่งปันให้กับเพื่อนๆเลยว่าครูพูดความจริงค่ะเพื่อนๆนะคะครูก็อยากให้เพื่อนๆนะ ได้มีความสุขความเจริญมีชีวิตที่ดีมีเงินหลั่งไหลหาครอบครัวทุกคนเนาะอ่ะ ครูไม่ได้มาแค่แบบ อยากขายเหรียญปู่ท้าวเวสสุวรรณหรอกนะครูอยากช่วยให้ทุกคนเนี่ย มีความสุขมีสติในการใช้ชีวิต อะไรที่มันเป็นสิ่งของบางอย่างอ่ะ ถ้าเราอ่ะ มันถึงคราวที่เราต้องเสียเข้าไปอ่ะไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสิ่งของเป็นแฟนเป็นลูกเป็นผัวหรืออะไรมันเป็นเรื่องธรรมชาติ ที่เราต้องเสียเขาไปค่ะเพื่อนๆเออ หรือบางทีเหมือนเปรียบเทียบง่ายๆถ้าคุณเล่นหวยแล้วมันไม่ถูกอย่างเงี้ยค่ะ คุณจะไปนั่งร้องไห้เสียดายกับเงินที่มันเสียไปแล้วอ่ะคิดซะว่าทำบุญเถอะทุกคนอ่ะนะคะ ไม่ต้องไปนั่งล่ำลี้ลำไรกับมันนะคะ เออแล้วคอยสิพาเจ้าไป ลูบหัวปี่เซียด้วยค่ะแต่ว่ามันเป็นของจริงๆอ่ะปี่เซียเป็นของส่วนสัตว์ส่วนบุคคลแต่ว่าเฮาก็ไปขอพรนะแบ่งบุญให้เขาเพิ่นก็ได้นะท่อง คาถานี้ไปด้วยกันค่ะ อูกาสะสัตปีเสียเมตตาจิตประสิทธิเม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  อูกาสะสัตปีเสียเมตตาจิตประสิทธิเมอูกาสะสัตปีเสียเมตตาจิตประสิทธิเมอูกาสะสัตปีเสียเมตตาจิตประสิทธิเมอูกาสะ ปีเสียเมตตาจิตประสิทธิเม เรียวอธิษฐานจิตขอพรปีเสียจะ ว่า บุญใดๆที่แม่ทำมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้แม่ขอถวายบุญนี้ให้ปีเสียด้วย นะ แม่ต้องการเงิน เอาเงินเนี่ยมาทำดีทำบุญสร้างบุญสร้างกุศล บำรุงพระพุทธศาสนาและเลี้ยงดูครอบครัว ก็ขอให้แม่ ได้งานได้เงินหลั่งไหลมาหาครอบครัวแม่ง่ายๆสบายๆด้วยเธอ ถ้าแม่หางานทำก็ขอให้ได้งานทำอยากได้เงิน เป็นล้านๆก็ขอให้ได้เงินล้านหนึ่งปีให้ได้ยอดธุรกิจร้อยล้านก็ขอให้ได้ร้อยล้านอยากมีเงินเก็บก็ขอให้มีเงินเก็บเพิ่มพูนทวีคูณ มีเงินเก็บเยอะๆเอาไว้ทำความดีสร้างบุญสร้างกุศลยิ่งขึ้นไป ตอนนี้ลูกค้าไม่เข้าร้านก็อธิษฐานขอรู้สึกไปเลยว่าอยากได้ลูกค้าเยอะๆ ลูกค้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลเป็นพันๆคนใช่ไหมสมมติทุกคนอยากได้คนเป็นพันๆคนเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่แบบลูกค้าลุมเข้าร้านก็อธิษฐานแบบนั้นเลยอยากมีคนมาคอยช่วยเหลือเป็นพันๆคนเหมือนครูสองต้องการคน สองพันห้าร้อย คน มาอุดหนุนเหรียญปู่ท้าวเวสสุวรรณ มีคนติดตามหนึ่งล้านคนในช่อง YouTube TikTok เพจ Facebook แต่หลักๆจะตั้งใจทำ YouTube อ่ะโทรศัพท์พังอ่ะเหมือนเหมือนครูในโทรศัพท์พัง ก็ขอให้มีเงินซื้อโทรศัพท์มีงานดีๆทำเงินเดือนหมื่นกว่าบาทมีเงินซื้อโทรศัพท์ภายในสิ้นเดือนนี้ อ่ะ หรือแม้กระทั่งขอให้ได้เงินมาเลยเออคือครูเคยเจอกรณีแบบนี้เพื่อนๆ ที่ไม่มีเงินเลยแม่งจะไปเอาหาเงินจากไหนใครจะช่วยเราอ่ะนะครอบครัวเราเจอแบบนี้เพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวมาพูดต่อหน้าองค์พ่อพี่กเนศก็ได้นะเออนะเออ เดี๋ยวที่กระเป๋าฉัน จะมาอธิษฐานต่อ หน้าหลวงพ่อพิฆเนศนะอืม เราให้องค์พ่อพิฆเนศเป็นสักขีพยานให้ครูเลยนะเออนะ ทุกคน คือเคยเป็นค่ะนี่คือความจริงนะเคยไม่มีเงินจริงครอบครัวทั้งครอบครัวไม่มีเงินเลย แฟนมันก็จะไป ไม่มีงานด้วยเนาะอาทิตย์ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเราจะออกจากงานมาใช่ไหมเพื่อนๆก็ ครูเนี่ยทำทานด้วยใจบริสุทธิ์ตลอดแล้วครูก็มีคนที่ช่วยครูกลับคืนมาตลอดเลยนะ และอีกอย่างหนึ่งเวลาครูอธิษฐานเวลาไม่มีเงินครูสวดมนต์ใช่ไหม ขอให้แฟนมันไปหาเงินได้มันก็หามาได้ไม่ว่าจะยืมหรืออะไรก็ช่าง ก็จะหาครูตั้งเป้าหมายทุกวันนี้ครูตั้งเผื่อเขาด้วยนะต่อให้วันนึงอ่ะ เราจะอยู่ด้วยกันได้หรือจะต้องเลิกกันแต่ว่าคือหนี้สินที่เราสร้างเราก่อมาด้วยกันอ่ะ เพื่อเขามาเลี้ยงเราครูก็จะใช้ใช้ช่วยเขาทุกบาททุกสตางค์ ครูไม่เคยมีว่าครูจะไม่ใช้หนี้ช่วยเขาเลยนะที่เขาเป็นหนี้อยู่ทุกวันนี้ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ แต่ถ้าวันหนึ่งอ่ะ เราอยู่ด้วยกันแล้วมันไม่เข้าใจอ่ะมัน มันทุกข์ใจมันบ่มีความสุขอ่ะพี่น้อง เขาบ่คอยแบบเอาอกเอาใจเฮาเขาบ่คอยแบบ ผู้ชายต้องเป็นผู้ชายที่แบบ บอกเลยนะผู้ชายอ่ะถ้าคิดจะมีแฟนนะ มันต้องเอาอกเอาใจเทคแคร์เฮาหลายคักนั่นล่ะพี่น้องเกิดเป็นผู้หญิงอ่ะเกิดเป็นผู้ชายนะ เออ ถ้าท่านบ่ต้องมามีแฟนหรอกนะจั่งซี้นะพี่น้อง ต้องแบบดีกับเขาคักๆอีหลี มันถึงสิแบบว่าแม่นอีหลีจั่งซี้เนาะพี่น้องโอ้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระองค์นี่คืองามแท้ข่อยคือเบิ่งนี่พี่น้องเพิ่นตั้งแต่ว่ามันเปื้อนเนาะ เว้าได้บุล่ะสาธุสาธุ งามงาม นี่เพิ่นจุดธูปปีปีเสียเด้นี่ อันนี้ปีเสียเด้นี่ลูกสาธุสาธุนะ องค์พ่อพิฆเนศ สมมุติว่าเพื่อนๆเป็นหนี้สินเยอะเหมือนครอบครัวเราเนี่ยอันดับแรกค่ะ เราตั้งเป้าเราเขียนให้หมดเลยว่าหนี้ในครอบครัวเราเท่าไหร่ เราเขียนเป้าหมายที่จะหางานค่ะ หางานที่มันทำให้เราได้รายได้เยอะๆก่อนเหมือนครูลองขายขนมปังขายขนมฝักบัวแล้ว มันก็ได้เท่านี้เท่านี้ แต่พอเราได้เงินแล้วเนี่ยแทนที่เราจะเอามาลงคอร์สออนไลน์ใช่ไหมเราก็ไปลงทุนแบบนั้นแต่ลงทุนแบบที่ครูเคยขายขนมปังขายขนมฝักบัวเนี่ย มันมีโอกาสที่แบบผิดพลาดได้เหมือนทำขนมไม่ไม่อร่อยเนี่ยมันก็ต้องเททิ้งอย่างนี้ใช่ไหมคะเพื่อนๆหรือต้องปรับใหม่จนดีบางทีปรับไม่ได้ก็ต้องทิ้งอย่างเดียวล่ะแป้งอย่างเงี้ยค่ะ ขนมปังรับเข้ามาขายก็ได้ตังค์ต้องขยันจริงๆถึงจะได้กำไรถึงห้าร้อยบาท จะลองจอดขายอยู่เฉยๆก็ได้อยู่หรอกเงินพันหนึ่งแต่ไม่ได้กำไรนะเพื่อนๆเออของเหลือนิดหน่อยก็เก็บรวมกันไปลงทุนพรุ่งนี้ขายต่อพรุ่งนี้เนี่ยที่ที่ครูเจอ ที่ครูเจอปัญหาที่ครูเจอตัวเองเออครูเลยมานั่งย้อนคิดว่างั้นเราต้องไปทำงานประจำเหมือนที่เราเคยทำในอดีตอ่ะ เราก็พอที่จะมีเงินเหลือกินเหลือเก็บเลี้ยงแม่ได้ทุกเดือน เลี้ยงลูกได้อย่างดีเนี่ยสิ่งที่ครูแบบ แล้วถ้าเราเหมือนร่างกายของครูอ่ะเออถ้ายืนทั้งวันเนี่ยครูก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้ามันทั้งยืนทั้งเดินทั้ง ทำหลายอย่างอะไรเกินไปอ่ะ ร่างกายของเราบางทีมันก็ไม่ไหวหรอกเพื่อนๆแล้วไม่มีเวลาพักผ่อนไม่หยุดให้ทุกอาทิตย์ ฉันก็ไม่ทำอย่างเงี้ยค่ะ นี่แหละเพื่อนๆครูยกตัวอย่างให้เพื่อนๆฟังว่า สิ่งที่ครูเจอมันทำให้ครูมาสรุปกับตัวเองว่าเออ อะไรที่มันไม่ไหวจะไม่ทำแล้วเราจะมองหางานที่ร่างกายเราไหว แล้วรับคนที่อายุเรา อายุเราเท่าไหร่เออสมมติว่าอายุครูสามเก้าครูต้องหางานอะที่เขารับคนอายุสามเก้า แล้วเจ้านายแบบงานที่เราชอบคือเราชอบค้าขาย อ่ะถ้าเขาถามว่าเราขายได้ไหมร้อยเปอร์เซ็นต์เราขายได้ เพราะว่าเราชอบขายแล้วเราเชื่อในบารมีของปู่ท้าวเวสสุวรรณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่เราเคารพนับถือด้วยว่าท่านจะประทานพรให้เรามีแต่ความสุขความเจริญค้าขายดีเงินทองไหลมาเทมาเหมือนที่เราเคยได้ จะมีคนมาคอยช่วยเหลือเกื้อกูลเรา ห <laughs> ลวงพ่อเหลียวดูว่าใครอันมาอัดคลิปเสียงดังอยู่ตรงนี้เนาะ <laughs> แต่ว่ามันเงียบมากทุกคนเห็นไหมนะเออ ตรงนี้มันไม่เนี่ยมันบรรยากาศดีมาก เหมือนแฟนฉันเนี่ย มันมันชอบหึงฉันใช่ไหมเออ ชอบหึงเงี้ยเออ ฉันก็ไม่ คือผู้ชายถ้ามันรักนะมันจะหึงนั่นแหละเออมันกลัวเราเนี่ยไปไปรักไปชอบใครไป มีใครอย่างเงี้ยแต่ยิ่งยิ่ง ต่อให้หึงนะแต่ทำตัวไม่ดีอ่ะผู้หญิงมันก็ ไม่เลือกคุณ เลิกกับคุณได้ผู้หญิงเนี่ยหรือผู้ชายก็แล้วแต่แหละอืมแต่หลักๆอ่ะ เขามีสิทธิ์ ที่เขาจะเลือกคนใหม่เขาจะมีแฟนกี่คนก็ได้ ถ้าคุณไม่ดีอ่ะแล้วก็ไม่ดียังไงทุกคนพูดไม่ดี พูดจาไม่ดีขี้โมโห ไม่มีความรับผิดชอบ หาเงินก็ไม่เก่ง ไม่มีเงินเลี้ยงเขาง่ายๆผู้หญิงสมัยนี้นะน้อยมากที่แบบเขาจะเอา ผู้ชายที่แบบ บ่มีเงิน เลี้ยงเขา เขาก็บ่ค่อยอยากได้ดอกพี่น้องอืม ผู้หญิงบางคนก็ดีนะ ทำไมชีวิตคู่บางคนจากที่ไม่รวยแล้วรวยขึ้นได้ เพราะอะไรเดี๋ยวเปลี่ยนหน้าคลิปก่อนนะเพื่อนๆ